สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Island เกาะปีศาจใน อี พี ที่สี่กันค่ะ พานที่อยู่ในป่าก็สัมผัสถึงพลังอะไรบางอย่าง แต่ก็มองไม่เห็น เพราะคุงทันใช้คาถาเหมือนเป็นเกาะบังตาเอาไว้ ส่วนโยฮันกับมีโฮ ที่ถูกพาเข้าไปในโลกของป่าแพนจุนแล พวกเขาก็ได้เจอกับแพนจุนแลที่เป็นปีศาจแห่งป่า ที่มีลักษณะเหมือนรากไม้ เคลื่อนตัวเหมือนตะขาบ และในลำตัวของมันก็มีร่างของซูรยอนอยู่ข้างในนั้น เธอได้แต่บอกว่าเธอจะแก้แค้น แล้วมันก็พยายามจะโจมตีโยฮันกับมีโฮ ซึ่งโยฮันก็ถูกมันรัดคอห้อยเอาไว้กับต้นไม้ มันกำลังจะโจมตีมีโฮ แต่พานก็เข้ามาช่วยเอาไว้ทัน และพานก็ได้ต่อว่ามีโฮที่ไปไหนมาไหนโดยไม่ได้ขออนุญาตจากเขา เธอได้ขอให้เขาช่วยซูรยอน เขาบอกว่ามันเป็นกฎแห่งกรรม มันคือราคาของการปลดเปลื้องความแค้น และเขาไม่สามารถฝืนกฎแห่งกรรมนั้นได้ เธอก็บอกว่าซูรยอน เธอยังเด็กจึงตัดสินใจผิดพลาดไป เขาก็บอกว่ามันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงของเรานะ เธอจึงบอกว่าเขาขี้ขลาด โยฮันที่แขวนอยู่บนต้นไม้ จึงเรียกเขาให้สนใจ และช่วยเขาหน่อย อย่าเพิ่งทะเลาะกันในตอนนี้ เพราะเขากำลังจะตายแล้วนะ พานจึงปามีดขึ้นไป ตัดเถาวัลย์พวกนั้นให้ขาด จนโยฮันตกลงมา หลังจากนั้นแพนจุนแลก็เข้ามาโจมตีพวกเขาอีกครั้ง โยฮันจึงเอาดาบออกมาต่อสู้ช่วยกันกับพาน แต่ว่ามันก็ไม่เป็นอะไร ถึงจะถูกตัดออกไปมันก็งอกขึ้นมาใหม่ ในขณะที่พวกเขาถูกมัดเอาไว้นั้น มีโฮก็ถูกมันจับขึ้นไป เธอก็พยายามเรียกให้พานช่วย แต่เขาก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้มีโฮจึงพยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้ซูรยอนได้สติ พยายามชวนเธอกลับบ้าน และบอกว่าเธอจะช่วยซูรยอนเอง เธอบอกว่าเธอสัญญา แต่ซูรยอนก็ไม่เชื่อ และเธอก็ยอมแลกร่างกายของเธอ เพื่อการแก้แค้น แพนจุนแลกำลังจะกลืนร่างของซูรยอน พานจึงต้องกลายร่างเป็นปีศาจโลกี ระเบิดเถาวัลย์ที่ห่อหุ้มร่างกายของเขาออก เขาพยายามโจมตีแพนจุนแล จนมันหยุดเคลื่อนไหวไปสักพักมีโฮจึงพยายามเกลี้ยกล่อมซูรยออีกครั้ง เธอบอกว่าเธอจะช่วยแก้แค้นให้ซูรยอนเอง ซูรยอนก็ยอมเชื่อ และจะออกมาจากตัวของแพนจุนแล แต่มันก็ไม่ยอม มันกำลังจะกลืนร่างของซูรยอน แต่มีโฮเธอก็ได้ระเบิดพลังที่อยู่ในตัวของเธอ ได้ออกมาปกป้อง จนทุกคนปลอดภัย แล้วแพนจุนแลก็ได้หายไปเช่นกัน โยฮันจึงรีบมาดูซูรยอน และคิดว่าเธอคงจะแค่สลบไปเท่านั้น มีโฮก็ถามเขาว่าเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงล่ะ พานจึงเอามีดปาดไปที่มือของตัวเอง แล้วปาเลือดไปในอากาศ แล้วใช้มีดฟันไปในอากาศ และก็มีทางออกทะลุไปที่ห้องของซูรยอนหลังจากนั้นมีโฮเธอก็สลบไปอีกคน แล้วก็มาฟื้นที่โรงพยาบาล โดยมีพานเฝ้าอยู่ห่างๆ พานได้บอกว่า เพนจุนแลปกติมันไม่โหดร้าย แต่ครั้งนี้มันปนเปื้อนปีศาจโลกี หมายความว่ามันหมายหัวของเธอเอาไว้ตั้งแต่แรก โดยใช้เด็กคนนั้นเป็นเหยื่อ เธอจึงรีบไปดูซุลยอนที่มีอาการโคม่า และไม่รู้ว่าเธอจะฟื้นขึ้นมาตอนไหน มีโฮจึงบอกให้คุณหมอยัง ช่วยดูแลเธอเป็นพิเศษด้วย พ่อและแม่ของซุลยอนจึงกล่าวขอบคุณมีโฮ โดยมีพานแอบยืนมองอยู่ที่หน้าประตู ในระหว่างที่เธอนั่งคิดอะไรอยู่หน้าห้องคนไข้ โยฮันก็เดินมาหาเธอ เธอจึงถามโยฮันว่าเขาเป็นใคร และเป็นตัวอะไร โยฮันจึงต้องเล่าทุกอย่างให้มีโฮฟัง เขาบอกว่าเขามาเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ และในตอนนี้เธอจึงเข้าใจว่าโยฮันรู้เรื่องทุกอย่าง นั่นก็แปลว่าพ่อบ้านจางก็รู้เรื่องทุกอย่างด้วยเหมือนกัน เธอจึงถามหาข้อสรุปที่เขาตรวจสอบ โยฮันจึงบอกว่าพวกมันจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอีกต่อไป เพราะว่าเธอได้ไปช่วยสุรยอนด้วยตัวเอง และนั่นคือการตัดสินใจของเธอเอง แล้วโยฮันก็ขอให้มีโฮอยู่ห่างๆพานไว้สักหน่อยนะ ทางด้านของพานก็มาหายายเฒ่าแพ็กจู เขานั่งกินข้าวด้วยความอร็ดอร่อย ซึ่งยายเฒ่าแพ็กจูก็บ่นที่ปีศาจโลกีทำให้วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของแพนจุนแลได้ปนเปื้อน และก็กลัวว่าพานจะกลายเป็นปีศาจโลกีไปด้วยอีกคน แล้วยายแพ็กจูก็ได้ถามพานว่าข้าสัมผัสถึงพลังในตัวของมีโฮ จริงไหม พานจึงบอกว่าถูกต้อง ยายเฒ่าก็ดีใจ เหมือนมีความหวังขึ้นมา แต่พานก็กระวนกระวายใจ เพราะคิดว่าจะต้องมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ จึงบอกให้ยายเฒ่าแพ็กจู ระวังตัวเอาไว้บ้าง ในระหว่างที่เดินกลับ พานได้สวนทางกับยอมจี แต่รอบนี้เธอกลับไม่บ่นเขาสักคำ ที่มากินข้าวฟรี กลับบอกยายว่าเธอหิวข้าว ตัดภาพมาที่มีโฮ เธอก็ตัดสินใจให้พ่อบ้านจาง ไปสืบเรื่องของกยองจุน สืบมาให้หมดเลยนะ ทางด้านของโยฮัน ก็วิดีโอคอลกับบาทหลวงในอิตาลี เล่าว่าเธอแสดงพลังออกมาแล้ว แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ ชายชุดดำเขาปกป้องเธออยู่ และปกป้องมาหลายครั้งแล้ว แต่บาทหลวงก็ยังแย้งว่าเขาเคยทำร้ายวอนจองมาก่อน คำทำนายนั้นศักดิ์สิทธิ์และไม่เคยผิดพลาด จงระลึกเอาไว้บาทหลวงโยฮัน และหน้าที่ของคุณจะต้องปลุกเธอเพื่อให้เธอสร้างหินผนึก หลังจากนั้นโยฮันก็มาพูดจายียวนกวนประสาทพาน เขาถามว่าคุณรู้สึกยังไงที่ต้องมาเจอกับคนที่คุณเคยฆ่า พานจึงบอกว่าฉันจะช่วยทำให้นายรู้ถึงความรู้สึกของคนที่เคยโดนฉันฆ่าได้ในตอนนี้นะ โยฮันจึงบอกว่าเรื่องนั้นเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะ พอดีว่าตอนนี้ผมยุ่งอยู่ ทางด้านของพ่อบ้านจางก็เอาประวัติของกยองจุนมารายงานให้มีโฮทราบ เขาถามเหตุผลจากเธอว่าเธอคิดจะทำอะไร เธอบอกว่าเธออยากทำความดี ลงโทษคนเลวจะได้เอาไปโม้ได้บ้าง พ่อบ้านจางก็บอกอีกว่า พ่อของกยองจุนเป็นผู้มีอิทธิพลในสังคมบนเกาะเซจู เขาก่อคดีแบบนี้มาหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีตำรวจรับไว้ทำคดี เพราะขาดหลักฐานต่างๆ เธอจึงบอกว่าโทรศัพท์จากซูรยอนสามารถเอาหลักฐานในนั้นได้ แต่พ่อบ้านจางก็บอกว่ามันติดตั้งไซเลนแอปเอาไว้ในเครื่อง แล้วมันต้องขออนุญาตก่อน และแอปนี้รักษาความปลอดภัยสูงมาก เขาไม่ให้ความร่วมมือในการสืบสวน แต่ถ้าเราจ้างแฮกเกอร์ไปแฮกข้อมูลมา มันก็ไม่สามารถเอามาเป็นหลักฐานได้ เพราะว่ามันผิดกฎหมาย แต่มีวิธีอยู่อย่างหนึ่งคือ มันเป็นบริษัทเปิดใหม่ ยังไม่จดทะเบียน แสดงว่าเขามีปัญหาด้านการเงินลงทุน มีโฮเธอจึงไปขอร้องให้อาของเธอ ซื้อบริษัทผู้พัฒนาแอป Silent Chat โดยเธอมีเงื่อนไขคือ จะไม่เข้าไปก้าวก่ายโรงแรมเทฮัน และมูลนิธิวัฒนธรรมอีกต่อไป มีโฮเธอพยายามมากมายขนาดนั้น แต่อัยการกลับให้เขาได้รับโทษแค่สามปี พอเธอได้มาพบกับกยองจุนที่โรงพยาบาล เขาก็ได้แกล้งมาขอโทษเหยื่อ และยังพูดจาดูถูกซูรยอนต่อหน้ามีโฮอีก เธอจึงต่อยหน้าเข้าไปเต็มๆ ตัดภาพมาที่โรงเรียนยอมจีก็มาถามมิโฮถึงอาการของซูรยอน เธอก็บอกว่าตอนนี้ซูรยอนกำลังพักรักษาตัวอยู่ และมีหมอที่เก่งๆคอยดูแลอยู่ด้วย ไม่ต้องเป็นห่วง ยอมจีจึงกล่าวขอบคุณเธอ ทางด้านของพานก็เอากระดาษเปล่ามาให้กับเพนจุนแล และบอกว่ามันเป็นของเด็กคนนั้น ค่าตอบแทนเท่านี้คงจะพอแล้วนะ หลังจากที่เพนจุนแลได้รับกระดาษใบนั้น มันก็มาเอาชีวิตของกยองจุนทันที หลังจากนั้นสุรยอนก็ฟื้นจากอาการโคม่า และในวันถัดมายายเฒ่าแพ็กจูก็แวะมาหามีโฮที่โรงเรียน ซึ่งมีโฮก็ไม่รู้จัก ซูจินจึงแนะนำว่าท่านคือผู้อาวุโสที่อายุยืนที่สุด ท่านเป็นแทนยอ นักดำหาหอย เปิดร้านอาหารอยู่บนเขา ท่านบริจาคเงินให้กับโรงเรียนอีกด้วยนะ และยังเอาต๊อกมาฝากคุณครูทุกคนอยู่บ่อยๆ แล้วยายเฒ่าแพ็กจูก็บอกว่าเธอเป็นย่าของยอมจี และก็ได้ชวนให้มีโฮ แวะไปเที่ยวที่ร้าน เธอมีเรื่องจะเล่าให้ฟังมากมาย ในขณะที่ยายเฒ่าแพ็กจูกำลังจะกลับก็ได้พบกับพานโดยบังเอิญ แล้วพวกเขาก็พูดจาเดินหยอกล้อกันไป จนมีโฮผ่านมาเห็น ก็คิดว่าพวกเขารู้จักกันด้วยหรือ เป็นการผสมผสานที่ไม่น่าไว้วางใจเลยนะ หลังจากนั้นมีโฮก็พาเขาไปหาอะไรกิน เขาไม่ยอมกิน เธอจึงต้องป้อนเขา และในตอนค่ำมีโฮก็รู้ข่าวว่ากยองจุนเขาได้ตายไปแล้ว เธอก็รีบไปบอกกับพาน แต่ก็สวนทางกับโยฮัน เขาก็บอกว่าเขาได้ไปซื้อโคเกตกุ้งแสนอร่อยมาด้วยแหละ เธอจึงบอกให้เขากินไปก่อน แล้วเธอก็มาเจอกับพานข้างนอก และถามเขาว่ากยองจุนตายแล้ว คงไม่ใช่ฝีมือของนายนะ เขาก็บอกว่าเขาไม่ฆ่ามนุษย์ เธอจึงโล่งใจ และเอาโทรศัพท์ให้เขาใช้ เธอบอกให้เขารับสายอย่างเดียวก็พอ และรับสายเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นมีโฮก็เข้าไปในครัว เห็นโคเกตกุ้งวางอยู่ เธอจึงหยิบกินด้วยความอร่อย กินไปก็คิดถึงพาน ว่าเขาจะเคยกินของอร่อยๆแบบนี้บ้างไหมนะ ทางด้านของโยฮันก็มาแอบมองพานอยู่ในสวน จนเขาต้องเรียกให้ออกมา โยฮันก็บ่นว่าถูกจับได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย ตาลุงนี่ใจร้ายจริงๆ พานก็บอกว่านายยังมีกลิ่นของเด็กอ่อนหัดอยู่น่ะ โยฮันก็บอกว่าเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลุงและวอนจอง แล้วทำไมต้องมาอยู่ใกล้เธออีกล่ะ เพราะวันหนึ่งคุณอาจจะฆ่าเธออีกก็ได้ แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็เปิดฉากต่อสู้กันแบบดุเดือดมาก โยฮันก็ได้ล่อให้พานเข้าไปในตึก เขาได้วางค่ายกลกับดักเอาไว้แล้ว พานที่รู้ทันก็ถามเขาว่า นายจะเล่นลูกไม้สินะ โยฮันก็บอกว่า คุณต้องผ่านบททดสอบ จะเรียกว่าการตรวจสอบความปลอดภัยก็ได้นะ แล้วโยฮันก็ปล่อยของออกมามากมาย จนพานถูกพันธนาการไว้ จนดิ้นไม่หลุด ทางด้านของมีโฮ เธอก็อยากให้พานกินของอร่อย เธอจึงเดินตามหาเขาจนมาถึงในตัวของอาคารที่พวกเขากำลังต่อสู้กันอยู่ ส่วนโยฮันก็พยายามพูดจากวนประสาทพาน และเอาแท่งเหล็กเงินกรีดเป็นรูปกากบาทบนหน้าผากของพาน และก็ถามพานว่าชื่อของเจ้าคืออะไร แต่พานก็ไม่ตอบ และกลายเป็นปีศาจโลกี แล้วหลุดออกจากการพันธนาการ และไม่ว่าโยฮันจะใช้อะไรสู้กับเขาก็ไม่ชนะ ในจังหวะที่พานกำลังบีบคอของโยฮัน มีโฮ เธอก็เดินเข้ามาเห็นพอดี เธอตกใจมาก จนจานอาหารหลุดมือ โยฮันก็บอกให้เธอรีบหนีไปซะ แต่พานก็วิ่งถือมีดกระโจนเข้ามาหามีโฮอย่างไว จนมีโฮเห็นภาพในอดีต ในตอนที่พานวิ่งเข้ามาหาเธอ แล้วใช้มีดแทงไปตรงที่หน้าอกของเธอ แล้ว อี พี ที่สี่ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ